หมายเราก็อยู่ตรงนี้เนาะนะครับนาปากข้าวสูงเนาะนู่นนาวิทย์อยู่ตรงหัวนู่นนะครับนู่นเห็นไหม นู่นนาวิทย์ครับ เดี๋ยวเราดักแถวๆนี้ขึ้นไปนี่เนาะอ้อมไปหานาวิทย์ครับ น่าจะข้ามมาจากป่านี่ครับ ลองดูครับ คุย รอยมัน โอ้ยนี่ หนูท้องขาวนะครับนี่ ใช่หนูพุก ได้ดักบ่วงซิ่งแล้ว เบิ่งครับ คุยบุกใหญ่เลย อาจจะเป็นหนูพุกครับ อืมอาจจะเป็นหนูพุก จะไปจะไป ใส่มึงได้ดีแล้วบัน <laughs> คุยใหญ่เลย ดีนะผมยางลงมา <laughs> เกือบบ่ยางลงมาแล้ว อ้าว อุ่นหูไว้พร้อมอะ คุยบุกใหญ่เลย จุดนี้สวยมากครับ ทางข้ามไปนู่นนะ ทางข้ามไปลงนานู่นนะ ข้ามมาจากตรงนี้นะเป็นปล่องอยู่ตรงนี้หนูนี่ เห็นไหมครับนี่ ปล่องอยู่ตรงนี้ครับมานี่ แล้วก็มานี่ครับ สุดยอดมากครับ กับฟ้าผ่าครับเพราะว่าทางมันกว้างเนาะใช้กับฟ้าผ่าผมจัดไปมันหมาน ทางนี้เดินทุกวันนะเนี่ยดูแล้ว จะกลับฟ้าผ่าดีวะจะต้องกลับฟ้าผ่าดีวะ อืม นี่เล่นกับฟ้าผ่าเลยตรงนี้ อึ๊บ นี่ เนี่ยดักไว้ประมาณนี้นะอย่าให้ตูดตรงเนี้ยมันมาชิดตรงนี้เกินไปนะครับถ้าตูดตรงเนี้ยมันมาชิดเสาตรงเนี้ยมันจะไม่ค่อยลั่นนะครับผมถ้ามันเหยียบแล้วมันจะไม่ค่อยลั่นเนาะตามนี้นะผมเสร็จไปเลย ข้าวตรงนี้เละหมดเลยครับ โอ้โหดูมันกัดข้าวตรงนี้เละหมดเลยพี่น้อง นุ่นลอยโอ้โห นู่น โอ้คุยมาเลยเลยพี่น้อง เอ้ยตัวนี้ น่าจะเป็นหนูครัวครับเดี๋ยวจัดหนักๆเลยครับบ่วงซิ่งจัดเข้าไปตรงนี้เปียนะครับโอ้โหดูทางพี่น้องดูทาง เอ้ย ดูทางครับ นี่ เออ เนี่ย ดักมาเนียน เอา สุมเลยครับ บ่วงเรามีเยอะ มี ห้าสิบอันนุ่น ที่ดักก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับจัดไปเลยสุมมาเลยสุมไปสักสิบอันไว้ตรงนี้ เออยังไม่ได้มืดอยู่ครับเนี่ยผมมาใส่ใส่เสริมนะนู่น <laughs> จินแล้วพี่น้อง หนูต้องขาวครับ จัดไปหนึ่งแต้มครับผม นู่น นอนอยู่เห็นหรือเปล่าครับหนูต้องขาวครับ กับฟ้าผ่าจิ๋วครับผมจัดไป <laughs> ผมมาใส่เพิ่มแล้วนี่ผมว่าจะมาใส่เพิ่มนะครับนี่ เอากันแต่เช้าเลยจัดไปมันมัน เตรียมแดก <laughs> ดูที่พระตกดินครับพุ่น เก็บก่อนเก็บก่อน เออนี่เดินมาอีกแล้วกันนี่นี่ เออผมว่าอะไรวิ่งหนีคือคือคือผม รู้สึกว่าหนูติด <laughs> เออหนูหนูต้องขาวครับ เออนี่เอาแย่ แต้มที่สองครับผมจัดไป เอ้ยผมดักไว้ผมคิดว่ามันมันน่าจะมีหนูพวกวิ่งผ่านนะหนูขาววิ่งผ่านก่อนครับเก็บเก็บครับผมเออจัดไปเฮ้ยเอียงเงา อ้าว พี่น้องเอียงเงานั่น เฮ้ย ว้ายของแท้พี่น้อง ว้าย ว้ายผมว่าอยู่นี่มันเห็นหนูขาวนี่แล้วมั้ง ว้ายผมเป็นแนวดีแล้ว เฝ้าเฝ้าครับ อย่าเอาหนูดีกว่ามันจะไม่กินหนูเห่านี่แหละ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงกว่าๆนะครับผม นะครับดวงอาทิตย์กำลังจะตกดินเนาะนะครับ ดักหนูเพิ่งเสร็จนะครับเดี๋ยว ก็กำลังมาตั้งแคมป์กันนะครับผม <laughs> นั่นแหละนั่นแหละแซ่บ
นี่ครับฝาได้วันนี้
เออ
ทางผ่านทางผ่านปลานิลปลานิล
<laughs> กลับมาเป็นกับข้าวเย็นเราเลยวันนี้
ปลากระโดดทำอะไร
ปลากระโดด ปลากระโดดทำอะไรดี ใส่
นะบอกผ่าครึ่งไม่ใช่เหรอ ผ่าครึ่งแล้วย่าง
ไม่มีไอ้นี่ไหมไม่มีไม้ไผ่ไหม ถ้ามีไม้ไผ่คืออยู่ดิ นะ
คิดว่า
นั่นแง่หมูเมื่อกี้แล้ว อืม ปลานิล ปลานิลใหญ่เว้ยเนื้อแน่นดี ครับก็สวัสดีเด้อนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปเด้อนะครับผมวันนี้ก็พบพ่อกับทีมงานสายมั่วเช่นเดิมนะครับผมกับการเข้าค่ายสายมั่วครั้งที่สองของปีนะครับการดักหนูเนาะนะครับสำหรับสมาชิกวันนี้มีแค่สามท่านเด้อไออีกท่านหนึ่งเดี๋ยวมาตามมาทีหลังครับนวัน
ครับผมสวัสดีครับ
นะครับผม กับช่องนวันพันมัจฉาเด้อนวันมาปักเบ็ดเด้อนะครับผม
ครับผม
อ่าได้หลายแต้มมาเด้อของนวันนะครับผมนำไปก่อนแล้วนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้ดูกลับเนาะ ก็ถ้าอยากรับชม ว่าปลาติดเบ็ดยังไงนะครับก็เข้าไปรับชมได้ที่ช่องของ นวันพันมัจฉาเด้อทั้ง อ่า YouTube แล้วก็ แฟนเพจ Facebook เนาะนะครับ ท่านที่สองครับผม นาวิทย์วิทยาสาขับครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมก็นาวิทย์ก็มาดักหนูเหมือนกันนะครับแล้วก็มาสั่นตอกด้วยนะครับแต่ว่า อนาคตข้างหน้าอาจจะมีตอกสายมั่วครับผม <laughs> ไออะไรนะกบเหลาตอกเนาะนะครับแล้วก็ ที่เหลาตอกสองอันนะครับผมสองคมแบบสองคมแบบนี้นะครับผมก็กำลังสั่งมาเนาะแล้วลองทำเล่นๆดูครับกับนวิทย์เนาะทำไปมั่วๆเผื่อเผื่อเข้าเนาะนวิทย์เนาะอ่าโอเคนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับนวิทย์เนาะถ้าอยาก เห็นว่านวิทย์สั่นตอกยังไงแล้วก็ดักหนูยังไงก็เข้าไปรับชมได้นะครับที่ช่องของนวิทย์วิทยาสาขับเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับอีกท่านหนึ่งอ่าน่าสุดท้ายเดี๋ยวตามมาที่หลังครับสำหรับคลิปนี้ก็ตอนนี้เรามากินข้าวกันก่อนครับ ก็กับข้าวของเราจะเป็นต้มยำปลาช่อนเนาะแล้วก็ปลานิลใหญ่ของอ่านวันเราครับผมนวันยิงมาเนาะตอนที่ก่อนจะมาดักหนูกันครับระหว่างทางเนาะนวิทย์กับนวันก็ไปเลาะดูคลองน้ำมันแห้งทีเนี้ย เขาก็ลอยขึ้นมาให้ยิงหนึ่งๆถ้าอยากเห็นช็อตยิงโอ้ได้ได้ช็อตยิงไหมนวัน
ได้ช็อตครับได้ช็อต
โอเค ถ้าอยากเห็นช็อตยิงปลานิลตัวนี้ไปรับชมได้ที่ช่องนวันเด้อพี่น้องเด้อไปเพื่อไม่เสียเวลากินข้าวกันครับผม
อ่า
แซ่บๆโอ้นานๆทีจะได้มากินแบบนี้ครับ
อ้อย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 เปิดตามรับรถก่อนนะฮะ
ว้า
ตามรับรถกัน
เจอครับเจอ นานๆทีจะได้มากินแบบนี้ครับผม ข้าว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งแนะนำวันเดี๋ยวยังไม่ให้ปู่ย่าตายายเลย อืม ข้าวเราวันนี้ไหนลุยก่อน
อื้อหือ นัวเหมือนเดิม
ผู้ใดกินหัว เอ้าว่าแล้วก็ยังไม่ได้ชิมเลยนะ แซ่บเสย อืม วู้สุดยอด จัดไปครับฝีมือนวิทย์ยังเหมือนเดิม อืม แซ่บเหมือนเดิม โอ้กินหน่อยนะรสชาติได้ปะ <laughs> อืม เนี่ยลองดูนี่ เป็นไงครับผม ปลานิลอันนี้เขาเรียกคลองอะไรวะคลองอะไรนะวิทย์
ของเคอ่ะ
ของขี้
ใช่ไหม
ใช่ไหม ปลานิลคลองเข้ครับผมกลับไป
อ่า
เนื้อนุ่มนุ่ม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าไปเอาใหม่นะครับแต่ว่าเราต้องกลับบ้านเร็วนะ พรุ่งนี้ทำงานนะผม
หาปลานิลนวันนะ
น นวีกับนวันหยุดแต่ว่าผมไม่หยุดครับ ผมต้องไปทำงาน
โอ้โหนี่ละปลานิลโอ้โหนี่ปลานิล
โอ้โหโอ้โหดูดูโอ
โอ้โห้เนื้ออย่างเด้งเลย
ย โอ้ดูดูดูโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์พี่พี่นาหน่อยเออ สวยสุดยอดครับผม
ปลานิลครับปลานิล
หาที่คลองธรรมชาติแล้วก็กินกลางท้องนาครับ บอกเลย ยังเดือด มันจะรู้มันจะรู้สึกว่ากับข้าวอร่อยขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์
ชอบป่ะ
<laughs> หลายเท่าเลยล่ะ อืม อืม อธิบายไม่ได้ครับต้องไปสัมผัสเอง อืม อืม โอ้ดูดูฟังเสียงสังเกตเสียง อืม อืม บอสนานมากเลยไม่ได้กินแบบเนี้ย
อ๋อร้อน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  โอ้ปลานิลลวกปาก
เอาเป็นว่าเดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวผมจะพาไปดูกลับแป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราจะไปหาเลาะดูกันครับ เลาะไปเรื่อยนะครับตามริมคลองเจออะไรก็ยิงครับผมเดี๋ยวไปครับผม เข้าค่ายสายมั่ววันนี้คืนนี้ เดี๋ยวเราจะเดินไปดู กลับกันนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวแวะดูนาวันก่อน นาวันเจออะไร
โอ้ยโจ้โอ้ยมันเลิกเลย
เฮ้ย โอ้โห
ได้อยู่ได้อยู่
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมดูดูเดี๋ยวดูหน่อย โอ้โหเบ็ดเบ็ดเบ็ด อ่าเฮ้ยเฮ้ยอย่าโดดอย่าโดดออกเฮ้ย จะมาโดดออกอีกเฮ้ยยิงไม่ค่อยได้ตัวโอ้ยเดี๋ยวดูปลาน้ำมันก่อนครับนี่ เฮ้ย
แก้ว
แต้มแรก ดูดิ โอ้เนี่ย อืม เหยื่อเหยื่อแมงกะชอนหรือเหยื่อปูไม่แน่ใจ
น่าจะไอไอปักตั้งอย่างนี้เป็นเหยื่อแมกกาชอน
อ๋อแมงกะชอน เนี่ยจัดไปแต้มแรกแต้มแรกใช่ไหมนะวันเนี่ย
ฮะแต้มสองแล้ว
โอ้ เอาจัดไปมันมานะผม
แต้มสองของแต้มแรก
อ้าว
ของรอบแรก
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกับดักหนูกัน นู่นของเราเดินถัดไปไกลนู้น มาดูจุดนี้ครับผม นี่ฮะ ตามนี้เลยครับดู เห็นไหม แสงที่เราจะเราใส่นะครับ ยังไงต้องมีโดนสักตัวนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว กับฟ้าผ่าเราหายครับนี่จุดตรงนี้หายครับ อ่าตรงนั้นนะมันแปลกๆแล้วนี่นี่นี่ตรงนี้มันมีแปลกๆมีสองอันนะครับเดี๋ยวไปดูกัน ดูอันแรกก่อน อึ๊บ เอ้ยอันนี้วิ่งชนครับดู วิ่งชนมาเลย ไม่ลั่นนะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นไปก่อนเผื่อน้ำน่าจะมีหลายตัว เผื่อมีหลายตัว อืมวิ่งชน อืม เสริมไม่เหมือนเดิม ไปทางนี้แล้วตัว โอเค ทางนี้ นี่ยังไม่มา ดูไปเรื่อย โอ้อันนี้ก็ดีดสรุปหนูมีกี่ตัวตรงเนี้ย เนี่ยดีด อืมสรุปหนูมีกี่ตัวเนี่ย หนูน่าจะมีหลายตัวนะเนี่ย อืม อันนี้ดีด ดีดสองอันดีดหมดเลย อันนี้ เฮ้ยเออเรียบร้อยครับนุ่น เออพี่น้องอีกแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วครับผมเรียบร้อยครับผม ติดอะไรเนี่ยมันจะมีบ่วงซิ่งกับกับฟ้าผ่ากองกันอยู่ครับ อันนี้อันนี้ไม่ลั่นนะ ผมว่าแล้วตรงเนี้ยผมกะเอาชัวร์นะผมเลยใส่สุ่มไว้เลยนะ เนี่ยแต้ม อ๋อโดนกับฟ้าผ่าครับนี่โดนกับฟ้าผ่าเรียบร้อย โอ้ตัวยังนิ่มๆอยู่เลยอู้ยังใหญ่อะ แก้ว หมานนะผมหมาน อู้ใหญ่มากเป็นผลงานของกับฟ้าผ่าเด้อนะครับผมกับฟ้าผ่าเหล็กเนาะนะครับกับฟ้าผ่าของนะจักรพันธ์เด้อฝากไว้ในเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม กับฟ้าผ่าครับนี่อย่างนี้แหละ อะไรวิ่งผ่านก็ติดหมดครับนี่โอ้สวย ไปแต้มแรกมันหมาเลยอู้ใหญ่มากเลย เนี่ย ใกล้ๆแคมป์เราเลยเนี่ยจุดนี้ เอามาอีกแล้วครับผม เด็กดื้อมันต้องโดนกับฟ้าผ่าครับผม <laughs> เว้ยผมเห็นวิ่งไปวิ่งมาแถวๆเนี้ยเด็กดื้อครับผม นี่นี่นี่เด็กดื้อมันต้องโดนกับฟ้าผ่าครับนี่ เห็นอะไรไหมนี่ นี่ <laughs> เด็กดื้อมันต้องโดนกับฟ้าผ่าครับผมจัดไปมันหมานครับผม เป็นผลงานของกับฟ้าผ่าจิวเด้อนะครับของนากัลยาณีกับ อ่านาจักรพันธ์ครับผมจัดไปมา มาแล้วครับผมเมื่อกี้เราเดินมาเนาะได้อยู่ตรงนั้นนะได้อยู่ตรงต้นยูคาต้นนั้นนะครับเมื่อกี้นะ เดี๋ยวนะตรงนั้นนะต้นยูคานั่นนะนะ ทีนี้เราเดินมาครับทีนี้เราเดินมานี่เนาะเลาะนี่มานี่เรื่อยๆนะทีนี้มันตกใจครับ เนี่ย มันตกใจวิ่งมาแต๊บบหนึ่งตัวหนาวเลยครับผมดังแต๊บบหนึ่งนี่นั่น กูจูน ผมบอกเลยกับฟ้าผ่านี่ไม่ธรรมดาจริงครับผมจัดไปนะครับผมอู้ โอ้โหวันนี้ติดแต่กับฟ้าผ่าครับ ติดกับฟ้าผ่าไปห้าแต้มนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับผมท่านนานาท่านไหนสนใจนะครับลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมจัดไปเลยนะครับเป็นของอ่าน้าจักรพันธ์เด้อน้ากัลยาณีเด้อครับผมนะครับ หมานครับผม ของเจ้านี้หมานแน่นอนครับจัดไปดินางบุจูน <laughs> จัดไปครับมันหมานเก็บครับผม เออเนี่ยอะไรอีกพี่น้องเอ้ย ครับ <laughs> เออ เนี่ยผมอยากให้ติดครับผม อือผมยังบ่ถือกันอยู่ เอาครับผมปล่อย เฮ็ดได้ต้องขาแล้วบัดทีนี้ครับ โอ้ตุยจะเจ้า จัดไปครับผม เงืดไหลดอกเก็บเลยครับครับนี่ นี่ทำไมมันดูพันๆ เอ้านี่ไง โอ้หนูขาวครับผม เนี่ย เฮ้ย ผมก็ว่าอยู่นี่มันพันแปลกเอ้านี่เรียบร้อยครับผม หนูต้องขาวครับ ตรงนี้ หมายตรงนี้เราทิ้ง โอเค เปิดไปมันหมาน ดูฝั่งนี้ ตรงนี้มีอะไรไหมมาอีกหนึ่งแต้มแล้วครับนี่ <laughs> เป็นบ่วงซิ่งนะครับทีนี้ ติดบ่วงซิ่งแล้วครับผม บ่วงซิ่งนี่ติดแต้มที่สองมั้งจำไม่ผิด แต้มสองแต้มสามจำไม่ผิดครับผมหนูขาวจัดไปครับ มันหมาน อืมอะไรเอ้ย เอ้ยเดี๋ยว หนูหรืองู เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน เอ้ยหนู เอ้ยหนูหนูหนูครับ โอ้ยติดทาง โอ้ ติดกับวงเดือนครับผม จะติดหาง โอ้กัดเชือกผมขาดเละเลย โอ้ เรียบร้อย เดี๋ยวครับผมติดขา ไม่ติดหางติดขา เรียบร้อย โอ้โหกัดเชือกผมขาดเลย เละหมดปากขาว กัดปลาเข้าเละหมดเลย เออ จุดนี้ กับฟ้าผ่า กับฟ้าผ่ายังไม่ลั่น กับวงเดือนเป็นไง เอา เดี๋ยว อ้าวนี่ไงหนูพุกใจครับผม เออหนูพุกใหญ่ จัดไปอีกหนึ่งแต้มครับหนูพุก หนูพุกนี่เป็นแต้มที่สองด้วยพี่น้องเด้อนะครับผม จัดไปครับ เอ้ย หนูพุก หนูพุกหนูพุก โอเคเห็นตัวก็ดีใจแล้วหนูพุก <laughs> นี่ครับผม เออ แจ๋ว เนี่ย นี่อะไร อันนี้กับฟ้าผ่าครับอ่านั่นเรียบร้อยครับผม นะ เรียบร้อยครับเป็นหนูท้องขาวครับผม กับฟ้าผ่าฮอตอีหลีครับ เรื่อยๆ กับฟ้าผ่า อู้มันลีกับฟ้าผ่า แข็งกระดือละ ไปอีก กับฟ้าผ่านี่ของแท้ดีละ นะครับก็เป็นเวลาสี่ทุ่มเด้อนะครับผม สี่ทุ่มนะครับทีนี้น้าสุธามาสมทบแล้วครับน้าสุธาครับผม
สวัสดีครับผม
น้าสุธาสายล่าซอกกราวนะครับผมร่างกายไม่ไหวแต่ก็ใจยังสู้ครับผม
ใจ เตะปี๊บยังดังอยู่ครับ
<laughs> อ่ะก็ยังว่านะสี่สิบบวกกันหมดแล้วนะครับผม
เลย
มีนวิทย์คนเดียวนะที่ยังไม่แปะสามสิบเลยนะยังยังยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดอยู่นะครับนวิทย์นะ
อืม
นะครับมาดู
เลยหลักสี่ไปแล้วครับไปปากเกร็ดแล้ว
<laughs> มาดูผลงานรอบแรกเนาะนะครับไปดูมารอบแรกนะครับนี่ นะครับหมานอยู่นะครับแต่ว่าหมานท้องขาวครับผม หนูพุกได้สองตัวเนาะหนูพุกใหญ่นะครับก็ถือว่าสายใหญ่อยู่นะครับสองตัวนะครับผม สรุปแล้วรอบแรกเราได้สองสี่หกแปดเก้าได้เก้าแต้มนะครับผมนะครับไปดูผลงานของนวันนะครับผม ผลงานของนวันก็โหหลายแต้มอยู่นะครับผม ถือว่าได้เยอะอยู่โอ้ เนี่ยนี่ฮะตามนี้เลยนะครับผม้
โอ
ตัวใหญ่หลายตัวนะครับเอ้ยเดี๋ยวขอปิดไว้เถอะปิดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยดูกัน นะครับผม
โอ้
ของนวิทย์
ลูกลูกเขาบอกยังไม่ได้เลยรอบแรก
ดูวิทย์นวิทย์รอบแรกครับ <laughs> สองแต้มครับผมใหญ่ๆครับเป็น
เอ๊ะ อืมหนูพุกหนูพุก
เป็นหนูพุกเนาะของนวิทย์นี่ก็คือคัดไซส์นะครับผม
ครับผม
มีแต่รุ่นเกือบเกือบโลนั่นเลยสองตัว
ลูกๆไม่เอาครับนะลูกๆไม่เอาเอาแต่แม่ๆนะ
อ่ะ <laughs>
มีใครมาโปด้วย
เอาเอาไงต่อนะวิทย์เราจะไปเลาะหรือว่าเราจะพักผ่อน
เรา จะไปเลาะครับ
ไปเลาะข้างคลองอีกสักแป๊บนึงนะครับผมผลงานของเราก็ถือว่าหมานมากแล้วเนาะนะครับเดี๋ยวไว้แบ่งกับพวกน้านะครับผม
ลักข้ามคลอง
เดี๋ยวเอาไว้แบ่งนัดสุดท้ายครับนวิทย์ไม่แบ่งแล้วนวิทย์ได้ตัวใหญ่แล้ว <laughs> เอาโอเคครับผมจัดไปกันหมานค่ำคืนนี้เข้าขายใส่หมัว
ตอนนี้ก็ตื่นขึ้นมาแล้วเด้อครับผม ก็ จะไปเก็บกับกับนวิทย์เนาะนวิทย์จะไปอีกทางหนึ่งผมก็จะไปอีกทางหนึ่งครับส่วนน้ำวันก็นอนนะครับนอนไม่ตื่นเลย อ๋อตื่นแล้วตื่นแล้วแต่ยังไม่ลุก อากาศมันเย็นดีนะครับผมแล้วก็ ไม่ค่อยอยากจะตื่นกันครับ ติดที่ว่าผมต้องทำงานนะครับพรุ่งนี้นุ่นนักทานอนอยู่ในรถนะครับ นักศึกษาไม่สบายนะครับต้องนอน นอนแบบ เอ่อนอนแนวราบไม่ได้เนาะต้องไปนอนพิงโต๊ะนะครับไม่งั้นนอนไม่หลับครับผม ไปดีกว่าครับผมไปไปดูแต่ตรงนี้ผมเก็บกลับมาหมดแล้วเด้อเพียงใกล้ๆเราเนี่ยเพราะว่า ผมคิดว่ามันน่าจะมีตัวเดียวครับหนูพุกงั้นผมก็เลยเก็บออกมาหมดแล้วนะครับเหลือแต่ตรงท้องนานุ่นไม่กี่หลังเองนะครับเดี๋ยวลองไปดูกันครับว่าจะมีแต้มไหม บ่วงซิ่งน่าจะประมาณ ยี่สิบหลังเนี่ยหรือมั้ง กับ เหล็กไอ้กับฟ้าผ่านี่น่าจะประมาณห้าอันนะครับแล้วก็ กับวงเดือนน่าจะประมาณหกเจ็ดอันนี่แหละไปพอได้ลุ้นอยู่ครับผมไปครับผม จุดแรกนะครับผม ตรงเป็นท้ายท้องนาตรงนี้นะครับตรงนี้กำลังจะเริ่มเหลืองฝั่งนี้เกี่ยวแล้วนะ บ่วงซิ่งครับอีก ผลงานบ่วงซิ่งครับเช้านี้ฮะนี่นู่น เฮ้ย ป่าหญ้าเละหมดเลยตัวนี้ <laughs> จัดไปครับผม ผลงานบ่วงซิ่งเด้อ ไปผมเห็นหนูวิ่งกุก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 อยู่ ใช่ยัง หรือยังของมึง ใช่ไป <laughs> เห็นหลักไหมครับหลักมันล้มไหมไหม น้องเห็นไหมแน่นดึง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 เรียบร้อยครับผม แต้มที่สองครับ จัดไปครับผม โอ้หนูหนูออกดึกแห้งครับผม จะไปครับหนู ต้องขาวแก้วโอ้ต้องขาวนี่ตัวใหญ่ใหญ่กว่าอีหลี ไม่หนึ่งแต้มนะครับผม <laughs> นี่แต่หนูขาว ติดกับ modify ครับ หนูต้องเขาติดกับ modify ครับ โอ้สรุปแล้วหนูพุกน่าจะมีแค่สองตัวครับป่านี้ นะครับ เราสุมเราสุมใส่ตรงนี้เลยนะครับ หนูต้องขาวครับแต้มที่สามสำหรับตอนเก็บกู้ครับผม ใกล้จะหมดแล้วเด้อนะครับนี่เหลือแค่ไม่กี่ อันนะเหลืออีกสามอันนะครับผม บ่งซิ่งอันหนึ่งแล้วก็กับ modify อีกสองอันนะครับผม คอยไปสรุปผลงานเด้อพี่น้องเด้อ นะครับจะถ่ายแค่ตัวที่มันติดครับ มาสรุปผลงาน เข้าค่ายสายมั่วกันคืนนี้นะครับผม นะครับ มาคบกันสี่ท่านเหมือนเดิมครับนู่นนาสุธานาวิทย์แล้วก็ นาวันครับเหมือนเดิมครับมาดูผลงานครับผม นาสุธา ศูนย์ศูนย์นะครับผม <laughs> มาเฝ้าแคมป์ให้เฉยๆนะครับสำหรับนาสุธาคืนนี้เนาะนะครับเดี๋ยวจะแบ่งหนูให้นาสุธาให้นาสุธาไปกินครับ เนาะนะครับดูผลงานครับผม ตรงนี้ของผมนะครับจะเป็นหนูพุกสองแต้มนี่นะครับผม พี่น้องเบิ้งหนูพุกตัวนี้มันบ่คือหมูครับมันดำ <laughs> นวิทย์นวิทย์บอกว่ามันเป็นหนูแผงครับ ข้างหลังมันจะเป็นแผงเหมือนเม่นนะครับนี่ข้างหลังจะเป็นแผงเหมือนเม่น ไม่นี่แข็งด้วยนะครับนี่แข็งแข็งครับ เป็นมันแข็งแข็งครับแข็งแข็งแข็ง ข้างหลังแต่แต่พวกนี้ไม่มีนะนี่ พวกนี้ไม่มีนะ ไม่มีไม่มีครับ ไอ้พวกนี้ไม่มีแต่เจ้านี้แข็งครับนี่ เนี่ยแผงหลังมันจะแข็งแข็งครับเนี่ย ยังไงของมันก็ไม่รู้แล้วก็ดำครับดำเมี่ยมเลยอ่ะโอเคนะครับผมหนูพุกสองแต้มแล้วก็หนูท้องขาว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองนะครับ สำหรับผลงานของผมก็สิบสองแต้มนะครับ ก็ผลงาน กับ ฟ้าผ่านี่ห้าแต้มนะครับ อ่าเป็นหนูพุกหนึ่งแต้มแล้วก็หนูท้องขาวสี่แต้มนะครับสำหรับผลงานกับฟ้าผ่านะ กับโมดิฟายนี่โดน กี่แต้มผมไม่แน่ใจแต่แต่ได้หนูพุกตัวหนึ่งนะกับโมดิฟายนะครับแล้วก็ หนูท้องขาวประมาณสี่แต้มมั้งจำไม่ผิดนะนอกนั้นแล้วก็ อ๋อ อันนี้อันนี้ห้านะครับกับฟ้าผ่าห้า กับโมดิฟายสามนะครับแล้วก็อันนี้อีกสี่นะครับเป็นสิบสองพอดีนะครับผม เนี่ย อันนี้นี่ครับฝากไว้ในเด้อนะครับสำหรับบ่วงซิ่งนะครับของอ่าน้าจักรพันธ์นะครับ โอ้ใช้ดีครับผมนี่ นะครับ ไม่มีขาดเนี่ยไม่ดูสภาพ เนี่ยขนาดติดหนูยังไม่ได้บิดมากอะไรเลยนะครับผมฝากด้วยนะครับผมนี่คือผลงานของผมนี่มาดูของนวันครับผม เออของนวันก็หมานอยู่เด้อนะครับนี่เออ เออเราเรา โอ้ สามสามบวกอยู่นะครับสามโลบวกอยู่เดี๋ยวตัวนี้ครับตัว ตัวนี้พี่น้อง <laughs> ตัวนี้ใหญ่มากนี่นะครับสำหรับผลงานปักเบ็ดของนวันนะครับผม นี่ผลงานของนวิทย์ครับโอ้ยนวิทย์หมันนะครับหมันนุพุกครับผม สี่แต้มใหญ่ๆเลยนะครับก็ ไม่ได้ถึง ไม่ได้ถึงกับใหญ่แบบใหญ่เวอร์นะครับแต่ แฮโลไซส์แฮโลครับนี่ <laughs> อ่ะพุกสี่ขาวสี่ครับอ่ะโอเคตามนี้นะครับผลงานเข้าค่ายสายมั่วคืนนี้นะครับผมเดี๋ยวขอแนะนำทีมงานก่อนนะครับ ขวาสุดครับนวิทย์วิทันสาขับครับผม
สวัสดีครับผม
ผลงานของนวิทย์ก็ตามนั้นเลยนะครับผม
โหอยู่ข้างหน้าเลย
ได้ได้ช็อตไหมนวิทย์ได้ช็อตไหมเนี่ย
มีครับมีช็อตอยู่ครับ
อืม
โอเคนะครับไปรับชมอ่าหนูพวกนี้มันติดยังไงได้ที่ช่อง อ่านวิทย์หันษาขับนะครับทั้งแอปแดงแล้วก็แอปน้ำเงินเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ทำสับ
ท่านที่สองครับนาวันพรานมัจฉาครับผม
สวัสดีครับ
โอ้โหผลงานเนาะ
นะครับผม นี่ผลงานนะครับโอ้นี่นี่นี่ก็นี่ของเขานะครับนี่
เออ
นี่โอ้ ย
นี่
เอ
ไม่ธรรมดาโจ้
ครับมี มีมีตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่เบลอเบลอครับเบลอ
อ มาช่อนหนูด้วยปลาชะโด
ได้ได้ช็อตไหมเกาะนี่
ช็อตช็อตได้ช็อต
ได้ช็อตยิงไหมอ่
นี
เยอะ
าโอเคไปรับชมได้นะครับที่ช่องนวันพรานมัจฉาเนาะ
่ ครับผม
สายสุดครับอ่ามีคนเดียวนี่แหละครับสาย <laughs> นาสุธาสายราซอกกราวครับผม
<laughs> สวัสดีครับผม
นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็มาเก็บบรรยากาศนะครับมาเฝ้าแคมป์ครับผม
ครับผม ฟอกแกงให้นภัส
<laughs> ใจรักร่างกายไม่ค่อยไหวครับนาสุธาก็ฝาก
ตาม
ส่งกำลังใจให้นาสุธาหายไปไวๆเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
นะครับ ร่างกายไม่ค่อยดีครับผมแล้วก็มาดูผลงานครับผมของผมนอกกระตามนี้แหละนะครับ
โอ้โหมันหมานเลยครับ ผลงานเลยนะพัด
<laughs> นี่ครับบ่วงซิ่งครับผม
นี่
ผมซิ่ง
บ่วงซิ่ง นะบ่วงซิ่งฝากด้วยนะครับผมแล้วก็กับวงเดือนนะครับผมของน้าจักรพันธ์เด้อหรือน้าน้าบอลน้าบอลใช่ป่ะ
อือหือ
น้าบอลเนาะของน้าบอลเนาะน้าบอยนี่น้าบอลนี่แหละนะครับน้าจักรพันธ์นะครับผม แล้วก็นี่นะครับผมกับฟ้าผ่าโอ้อันนี้นี่ผมชอบมากเลยติดยันงูนะครับแล้วก็โอ้วันนี้ติดไปมั่วเด้อ
ฟ้าผ่า
งูแสงอาทิตย์ผมก็ได้นะวันเนี้ย
งูแสงจันทร์ไม่ได้นะ
เบโอ้แสงจันทร์อยู่บน
อ๋อขึ้นบนฟ้านะ
โอ้แต่วันนี้
แสงจันทร์
เดือนเดือนมันหงายเด้อพี่น้องนะหนูออกดึกมากครับของนวิทย์ก็ได้ตอนเช้าเด้อพี่น้องนะครับอ่ะโอเคฝากฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ
ครับ
ทีมงานสายมั่ววันนี้เนาะสำหรับผลงานนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับว่าจะไปไหนก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมพวกผมขอลาไปก่อนนะครับ
ครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
ับ
บ
โอ้สุดยอดพี่น้องนี่ เย้
โว
เอ้ย้
ยดำเมื่อมา
โอ้แต่ผมก็ไม่เคยพ่อหนูสีเทือเนาะ
โอ้ เอ อสียังเนี่ย บ่แม่นสีเกตด้วยนี่
เจ๊ <laughs>